ดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้ทางอาเจียงเอาขึ้นอีกก่อน เออสงสัยหัวใจมีปัญหาแล้วแบบนี้เบี้ยวแบบนี้ เบิ่งคักแล้วนี่
ใส่ตะปู
<laughs> เออ ข้างนี้เดี๋ยวจัง ให้น้องเพิ่นตอก นี่แหละพี่น้อง ตอกไล่
<laughs>
โอ้ทดสอบเป็นน้องสอนโอ้เห็นแห้งแท้ <laughs> โอ้ยบ่ได้นอนก่อนนั่นนี่น้องสอนนี่ <laughs> ถือว่ามาต่อกันอีกคลิปนี้พี่น้องเนาะมาลื้อเบิ่งทางเสาไม้ ตัวนี้ก่อนเนาะ เป็นจังไดเด้นี่ บ่แม่นมอดกินเบิดและบ่จักอันนี้บ่ โอ้ยังอยู่เนาะ
โดย
อืม ปึ๊บ เอาเรื่องเลยซาเนาะบ่ปกกะยา
โดย
อ่าตัวนี้แหละนี่เนาะน่ะมอดเจาะเลย
หมดเจาะและพลบ่มา
แต่ว่า อืม เอาน้ำมาหดเอาไปยังล่ะ น้ำหดนี่น้ำหดนี่ไปบ่
โดย ไป
เนาะ เวลาเจ้าอันเอาหดมาหดมาพริกมาเกลือแล้วเอามาหดตัวนี้น้ำนี่เด้อ
โดย
เนาะ อ่าเอาคือแนวนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเปิดภาพมานี่ อยากมาเบิ่งเสานี่พอดีว่ามีความคืบหน้าเนาะ อ่าทางอ้ายเพิ่นที่ขายไม้และมื้ออื่นเนาะเพิ่นจะเดินทางมาส่งให้มื้ออื่นนี่เนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันบ่ฮู้ว่าสิ อ่าจักโมง ตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายหรือว่าตอนแลงเนาะแต่ว่ามื้ออื่น ว่าสิมาส่งมื้อนี้โลดแต่ว่ายังขาดไม้อีกจำนวนหนึงอยู่ซั่นทางอ้ายเพิ่นบ่แจ้งมาก็เลยว่าเอาเป็นมื้ออื่นเนาะ ก็เลยว่า อ่าทางผู้เชียงก็เลยว่าสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องจังสิเดินทางกลับเมือบ้านเนาะว่าทีมงานกับเมือบ้านก่อน อ่ามื้อนี้ทางบ่บุญสารวัตรบ่จันเดินทางเมื่อแหละทางลุงเฮิม ทางผู้เชียงก็เลยว่า รอเบิ่งอันนี้แหละพี่น้องเนาะกับติดตามเคสของทางอาเจืองนะอยากให้แล้วให้ทั่วแล้วก็ให้คล้ายๆว่าให้มานอนอยู่นี่โอเคก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจัง อ่าจังเมื่อจักมือสองมือแล้วจังขึ้นมาไหมนะเนาะคือผู้เชียงยังบ่อยากปางานพี่น้องเนาะ เออเอา อ่ากราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะก็ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจเลยพี่น้องเด้อเนาะเบิ่งนำกันจนแล้วจนทั่วพุ่นแหละเนาะสำหรับทาง อ่ากระตุบน้อยสามัคคีเนาะ อ่าเดี๋ยวสิเข้าพาอีกพี่น้องเนาะเข้าพาไปแล้วพาหนึ่งแล้วก็สิให้ทางน้องเพิ่นเข้าพาอีกพาหนึ่ง แล้วก็ เฮาสิได้จัดแจงเบิ่งหม่องไว้ไม้ไว้หยังได้บาดนี่พี่น้องเนาะ ว่าไม้มานี่ไม้คิวหนึงเราได้คิว โครงห่างสร้างเลยและคันสิว่าครับเป็นไม้แป้นไม้หยังถือว่า
โดย
ครบเสร็จเลย อ่าพอหรือว่าบ่พอจังใดก็จังว่าจังคุยนํกันเนาะ ยอดที่เดือเลาะหลังจากทางบ่เสียงได้จ่ายค่าไม้ไปก่อนพี่น้องแล้วบ่เสียงสิมาสรุปยอด อ่าเงินจำนวนที่เหลือทางผู้ใหญ่ใจบุญเราร่วมสมทบ อ่าซอย บ้านของทางอาเจืองและก็ทางน้องห้างเนาะพี่น้องเดี๋ยวแจ้งพี่แจ้งน้องนํกันอีกรอบนึงเนาะหลังจากเฮาเอาไม้มาลงแล้วก็จ่ายไปแล้วก็เดือเท่าไหร่จังมาแจ้งนํกันอีกทีนึงคือจบจากไม้ตัวนี้แล้วบ่เชียงอยากได้ค่าสร้างบัดนี้เนาะเอาค่าสร้าง ค่าสร้างนี่เต็มที่นี่ก็สิประมาณสิบห้าล้านนี่น่าสิได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนเฮาก็บ่ได้ใหญ่ประมาณสี่คูณห้าเอ้ยสี่คูณหกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารูปทรงรูปร่างก็ จะเป็นโมเดิร์นนั่นแหละพี่น้องเนาะเอาเป็นโมเดิร์นแต่เบิ่งแบบนำกันอีกตัวจริงว่าสิโมเดิร์นแบบใดเนาะ อ่าไปเอาแหละเนาะเดี๋ยว จักสิจังไรแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้ก็จังว่าจังคุยนำกันเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งทางกระตูบก่อนเนาะ ไป โอ้เอาทางกระเจือง
โดยสบายดีเด้
โดยเอามืออื่นเนาะ
อ โดย
อ่า ทางเพิ่นสิมาส่งไม้เริ่มอื่นเด้อเนาะคืออ้ายได้เว้ากินนี่แหละเนาะ
โดย
ติดตามเบิ่งนำกันแล้วก็ ถ้าว่าเป็นไปได้ก็เฮาเข้าผาแล้วแล้วก็แม่นว่ามื้ออื่นก็สิ ยกย้ายมาแล้วแหล้วเนาะ
โดย
ยกย้ายมานอนอยู่นี้แล้วปัดกวาดหยังอยู่นี่แล้วเนาะ
โดย
ปัดกวาดทำความสะอาดอยู่นี่ อ่ามื้ออื่นก็เป็นวันวันพฤหัสบ่
แม่น
วันพฤหัสบ่คือวันศุกร์
มื้อนี้แหละวันศุกร์
เอาเว้าไปเจ้าคือสิวันศุกร์ไวแท้
บ่แม่นมื้อนี้เลขออกว่ะ
มื้อนี้วันพุธแล้วว่าล่ะมื้อนี้
มันพุธว่ะ
เออวันพุธมื้อนี้นะวันที่ยี่สิบหกเนาะ
แม่น โดย
อืม เออเอาเอาแหละเนาะมื้ออื่นพอดีแล้ว ปิดฝาแอมอย่างแล้วก็แม่นยกย้ายเครื่องของมา
โดย
อ่าพร้อมปรับหน้าดินหน้าทางแล้วก็จังนอนเนาะ
โดย
เออใช่เจ้าอื่นหยังกินนี่บ่ จะ ได้ โอ้ <laughs> เอา อันนั้นเนาะนั่งอากาศเย็นเนาะ
โดย
ไปเฮาวันนี้เนาะบุกน้ำกันอีกจักแผ่หนึ่ง อ้าวเอาเนาะสั่งสอนเนาะเจ็บท้องบ่
สบายดี
โอ้ยอาหารเป็นพิษบ่จักหรอกอันนี้
กินงัวแล้วก็เจ็บท้อง ตะละลวงมา
แหละมันต่าง
น้ำน้ำ
เฮ้ยยังไง
น่ากระไตเลย น่ากระไตเบียด
ใช้ตะปูบ่
น่ะ
ค้อนตีบ่ อืมเอาคือว่าตอกต่ำๆอยู่กินนี่ไปใช้ละ อืมอันเด้เออ อืมไป
เกิดเอ้ยกันกีเนาะ
อืมฮะ
นายบอลนายล่วงก็กัดเกิดเอ้ยมาแต่
อันนี้ตอกขนาดแล้วจังให้น้องอาเจืองเพิ่นมาเก็บตก
นายก็เอี้ยนแต่ตะนอนเอี้ยน
ใส่อีกเทื่อนึง อ่านี่เราตอกพอเห็นรูปเห็นร่างก่อนพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแบบใด ต่อไปก็จะเป็น
ออกเป็นเลขศูนย์
ฮะ
เป็นเลขศูนย์
หอยศูนย์ยังเฮ้ย ศูนย์ยัง
ศูนย์แล้ว
ศูนย์เลขขี้เข็บบ่
ศูนย์
<laughs> โอ้ยเอาอันกกของปลูกของพังเฮาเป็นนี่ได้หดน้ำหดในเด้อบ่
โดยหดแล้ว
โอ้หดแล้วก็หาแนวขี้พงขี้พุ่นมาใส่น้ำนี่เด้อล่ะ
โดย
อ่าแต่หดแต่น้ำหลายมันบ่มีแนวขี้นั่นใส่แล้วมันอยากตายเด้ อ่าพวกอันอันนี้ก็ห้องนะเอาขี้พุ่นขี้งัวขี้หยังมาใส่น้ำ
คือแบ
เออขี้แบ้เนาะมีอยู่บ่
บ่มีพี่แบ
เออขี้แบ้ได้คักได้ใส่หั่นป๊าด สุดยอด เออ
ขี้แบ
ขี้แบ้ได้ในเพื่อนนั่นเพื่อนน้องหยังน้องหัวได้เนาะพระเจ้าเอา
โดย
ปลูกผักนะโอ้
งามแล้วเรามีขี้แบ
เออ
มีลำขนาดขี้แบเดี๋ยวนี้ก็เอ้ยงาม
อืมแต่นี่บัดบ่มีเลี้ยงแบ้แฮมเดี๋ยวนี้เนาะ
สอนการอะไรอะไรนั่นใช่
เนาะ
เมื่อย เตี้ยเตี้ยนู่นก็เหมือนเนาะ
เยอะเอ้ยบุญไร เรา
อันไหนก็
โดย
อ้าว ก็ ก็โอ้ยเต้า
เออเอาลุย
กับเตี้ยเตี้ยนี่มัน เงียนแตกกันเลยชอดปกรุม เดี๋ยวพี่เลย
ยกไปเลยเด็ก อยู่ไปเบอร์ดาว แต่
อาจารย์ด้วย
โอ้ตัวน้ำมันเหมือนไอ้วิโยง
อาเชคที่ไหนไปเมื่อสอน
ได้บ่ล่ะ
อาเชคที่ไหนไป
จำหนึ่ง
อาเชคอาจารย์เปล่า
แป้จำดาม
เออเมื่ออาจารย์เปล่าเยอะคือลีเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้ทางอาเจียงเอาขึ้นอีกก่อน
เจ้าหนึ่งเปล่าๆเมื่อจึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนซ้อน มันสูงโพดล่ะมันสูงโพดมึงเนี่ยมันปึงอยู่ข้างล่างนะ
งามแล้ว
โอ้ยช่องเห็นได้นี่มันบ่ได้ได้ เนาะ โอ้บ่ได้แม่นแด้เจ้าบ่มีเมียบ่มีครอบครัวเนาะ เออเห็นว่าก็ได้เอาลงอีกนิดนึงเออเอาโอเคตอกเลย
โอเค
พาวก่อนพาวก่อน
ตอกเลย
ยับไปบัก
ถอยอีกนิดนึงจ้ะ
ไปซ้อนก่อน
ติดติดทางนี้บ่
ให้ให้มันมันมันชึงเลย
อืม
ชื่อเมกะเปล่านะชอนเมกะเปล่า
ก็ชุลัน
อากะขึ้นไหน
ได้บ่
ออนตัดนะเออกะรู้ป่ะ
จ้องอะไรมั้ง
เบิ่งเด้อ อ่ามันอยากอ้าได้
<laughs> ไปดงเปก
เจ้าตาเขา
ว่ายิงเว้ย ว่าอยู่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ชุกขึ้นชุกขึ้นจังหน่อย ใจเย็นๆ
เจ้ามา
เออหันดิ
เนี่ยบนตีนางไปกระดง
เออ เอาแล้ว
ดงเบียร์
เดี๋ยว เอาลองซ้อนดึงลงอีกจังหน่อยเจ้าดึงลงดึงลง เออตอกเลย จวดเลยบาทนี่
จดเลย
เอาเลยครั้งแรกครั้งแรกวันนี้ไอ้จึงปึงอยู่เนาะ โอ้บ่ได้ได้นี่ ว่า ว่าไผของไผบ่ได้ได้ตัวนี้เนาะ
คือมัน งะไป
อ่าเอา เอาไปยังกับเจ้าเผายังอ่ะนะ กล้วยบ่ อืม โอ้คักคักคัก เฮ้ยน้องสอนเขา ใช้มันคือเบี้ยวแท้ ลองมันดีดเด้อล่ะเด้อ นี่นี่เอาแบบนี้ก็ได้ล่ะนี่บ่ต้องเฮ็ดเป็นแบบยาวก็ได้
เลย
เออเราตัดเอาแล้วก็จับพอได้มันอยู่หั่นนะ ไม่มันจังบ่วิด ทางน้องสอนนี่มีปัญหาแล้วนี่ สงสัยหัวใจมีปัญหาแล้วแบบนี้เบี้ยวแบบนี้ เบิ่งคักแล้วนี่
ใส่ตะปู
<laughs> เอ้อ ไอ้พ่อคือเบี้ยวแท้
เยอะ
จะว่าสิได้ตัดออกแค่บ่จัก ตัดเหล่าตัวนี้ใส่เป็นหยังล่ะนี่
มาเป็นยัง
อืม อืม กัดแขวน้ำตอกนะ <laughs> เฮ้ยแป้นนะเนาะมาเข่าชับ ปากกระจาดห้องมาเข่าชับ โอ้ย
ตอกมาไม้อีกเดี๋ยวนั้น้
โอ ยตายเออเอา
มันมันน่าดีแล้ว
โอเคเอาได้แล้วใช่ อืม เออใส่ลุ่มนี่เนาะ
นี่
อืมเอา
บนนี้เลยกลับมาเช็คเลย
เดี๋ยวให้อาเจียงตอกตัวนี้นะ
อ้าว
ใช่อ่านบ่ถึกไม่ชับหมัน <laughs> เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
แต่ลวกย่อหมูมันจะใต้เปิงเออ เออกินมันตายกี่มุดแล้วเออ เออ
ใช้กับพวกเขาอืม
เอิงตาดอกไหม
ช็อตเนอะช็อตนะ
ช็อตเลยนุ่ม
อ๋อ
ได้บ่
ตะเป๊ะตะโกกิ
เออเอาพับเอาล่ะคันมัน
ช็อตแล้วไปกระปัง
มันชอดได้พับเอาเดี๋ยว
เออแม่เจ็ดไปเลย
มือเฮาสินั่น อ
เออื
มโอ้อันนี้มาเบิ่งข้างในนี่พี่น้องเนาะ
เป๊ะเจ้า
น้องไม่น้อยไปอย่าเป็นอย่าเป็นตาเป๊ะอย่าเป็น
จากเฮาเข้าพา
แม่เช็คแล้วมันน้อยละชุเขียน เด้ ชูแม่เช็คไปชัวแม่เช็คแล้วน้องน้อยเลือกไป
เท่เรืออะไรจุนมู
สุกน้ำบ่
ไม่แต่เรืออะไรตะกี้
ต้องหาต้องสุกน้ำหน่อยนึง
และหมดเลือกห้องเตียง
เท่นึงเกียงกับปืนนะ
อืม นายว่าก็เช็คแต่นายทำไมตายมูดเลยมั้ง ไม่ตาก็ก็แม่ ตาก็ก็โอ้ก็เป่านะ
คือว่าคันบ่นั่นก็ อ่าตอกออกก่อนแล้วจังอันนั้นค่อยเฮ็ดเนาะเบิ่งก่อน
เท่เกลือ
เอ้
ไปเลย
ยบ่ลำข่อยเสย
อ้าว
เออ ต้องขอลักนี่บ่น้ำอีก
อยู่เห็นเนาะ อืม อืมตาย
พอ
มาเตมาเตอีเดียว เจ้า ใช่
เอาไม้ห้องอ่ะละช้อน อัน
เจ้า เออเป๊ะนุ่มไหนตายเลยตายเลยเป๊ะนุ่ม ไอ้โย่ตอกนานๆเลยเออตอกเร่ง เออโย่ เจ้าคือ
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันแตก
ช้อนนึง
เออ
กระนับกันมา
อืม อืมเอาเดี๋ยวจังหาไม้มาตอกเพิ่มอีกเด้อ
ช็อตพุดพุดดันโตง่ายเลยพูดพอหมด
เอาไม้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
ได้ล่ะได้ตัดสลดตัวนั้นแลนยังตอกง่าย อืม เป็นพวกเศษไม้แป้นนะเด้เจ้า
ชอบที่นายโยโน
โดย
เอาแป้นมาผ่าเอารถนะผ่าเอาเป็นนิ้วแบบนี้นี่นี่
โดย
ผ่าเอาเป็นแบบนิ้วแบบนี้
โย
ฮะ
ชอบที่นายโน
เอามา
แปะไอ้ช็อตหนึ่ง
อันนี้ลายตัวเอา
ผมอ๋อเต้
อ๋อเท่
อืม อืม
สิได้บ่นะ
อ่าต้าวันไหนฉัน
เออหันนะเอา
ลอยฟ้า ให้เขา เงา
แป้นตัวที่พูดได้มันมีอันนะเอามาผ่าเอา จะได้ใช้อยู่ดอกผ่าเห็นเอาไว้ตอกเอา ตอกขนาบเอา ตรงเนาะ อืม อืมอ่า เนี่ยเนาะ เอาเนี่ยพี่น้องหลังจากเสริมไปแล้ว โอ้เนาะ ข้างนี้เดี๋ยวจัง ให้น้องเพิ่นตอก นี่แหละพี่น้อง ตอกไล่
ไม่อยู่
ตอกไล่ตรงให้เบิดก่อนหาไม้มาเพิ่มอีกก่อน
เดี๋ยวก็ชอบ
เดี๋ยวจัง ใส่ผ้าแอม ก็ได้นี่ หักแล้วนี่กัน โอ้อุ่นแน่นอนเนาะ หักแล้วนี่ อืม คุยวะ อยากตีงแน่จังน้อยแล้วเนาะ
บ่บ่ได้
บ่ตีงบ่
อืมงามอยู่
อืมเพราะว่ามัน ฐานมันยังดินยังบ่ทันได้แน่นปานใด
แล้วเพรียเมื่อฉัน
เนาะผ้าเอารถนั่นน่ะ ผ้าเอาอะไรไปเสริมใส่เอา ตัวนี้แหละ
แล้วลูก
เนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ในทางบันไดขึ้นครับ ระเบียงก็เดี๋ยวติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะว่าทางสร้างเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดระเบียงมองไว้พนัก
เบิ่งนี่
เอาเนาะ <laughs> ไทย ควยเบิ่งอยู่ฮะ
ครับ
อิงเด้อทั้งเทื่อ
อืม
เบิ่งได้นึกบัดเมื่อแต่ว่าแข่งบัดบัดทั้งเทื่อยืนอยู่ในเพิ่นเมียสุกพักมาหลดล่ม
เบิ่งก่อน
เพิ่งเงิงนะฮะ ลองทดสอบมึงอยู่ เฮ็ด ถือบ่
คักแล้ว
แน่นบ่แน่นบ่
โดย
ว้าเอาเอากันว่าแน่นก็แน่นได้เนาะขึ้นอยู่กับสุดอยู่กับทางได้ โอ้ขายดีนี่เนาะ หอมกินไม้นี่พี่น้องกินไม้ย่าง เพราะว่าไม้กระเจ้าอันพาไม้ กินไม้ย่างหอมไม้ย่าง
การ เพื่อน
ยังตัวนี้แล้วบ่ได้ตอก
ใช้เขา
ตอกเรื่องนั้นก่อน
ได้แล้ววะ นี่แป้นนี่เจืองเอามาผ้าดูแล้วล่ะ
โดยยังอยู่
บัดนี้เอาอันต่อขนาบนั่นบ่เก็บบ่เอาไม้อื่นเอาไม้ตัวนี้อย่างเดียวรถมันจะงาม
โดย
เจ้ามาผ้าผ้าประมาณซ้ำกะเฮาตอกไม้นะกะตะปูมันบ่แตก
โดย
เพราะนั้นกะตะปูเดี๋ยวซื้อมาใหม่เอาตะปูหกก็ได้อันนี้มันตะปูแปดมันใหญ่โพดมันแตกเนาะ
แตกหมด
เออ
บ่ได้ง่ายโพด
เออเออนี่แหละนี่ ผ้าเดียงผ้าผ้าไว้โดนปานจัก เอาหลายๆรถ เดี๋ยวซื้อตะปู ตอกสังกะสีมาเพิ่มอีก ตะปูตอกสังกะสีน่ะมันจังเสียนั่น
ตะปูนั่นมันบ่ฮอดนะตะปูนั่น
มันสั่นพดบ่
โดย
สั่นก็เอาตะปูหกเนาะ
ตะปูหกถึกเลย
เออตะปูหกพอดีใช่ไหม อืมนั่นแหละพาไว้หลายๆ แล้วมื้ออื่นเฮาส่ง จะจับใส่ เนาะมื้อนี้ได้สองพามื้อนี้เนาะ
โดย
ยังใครก็บ่ได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะ คักอยู่คักอยู่ อ่ะนี่ก็พอดีแล้วมันค่ำมันมืดแล้วมื้ออื่นจังต่อเฮ็ดนำกันตัวนี้แล้วพอดีทั้งเทื่อไม้เพิ่นมาส่งแล้วก็เบิ่งนำกันอีกเนาะ
โดย
อืมเอาหั่นแหละ
ตอกเบื้องนั้นก่อน
เออพาพาไว้ คำว่าอยากให้มันงามเฮาก็ตกแต่งเอา ตะปูมันใหญ่โพดเนาะ
โดย
<laughs> ปูใหญ่เกินโพด เอาสร้างสอนเฮาเนาะ
โดย
จังว่าจังคุยกันมื้ออื่นพุ่นละเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
<laughs> แต่งตัวล่อเป็นพิเศษเลยมื้อนี้ พูดแหละนี่เนาะ เออเอาบันไดเจ้าเดี๋ยวจังว่ากันนั่นน่ะเด้อ
ตอนเช้า
อีกคันหนึงเอาไว้ก่อน ยังบ่ทันแล้วอยู่
ตอนเช้ามันแก้ผู้สาวจักผู้สาววันใดดำไปเลย
เออ
น้องชอนนั่นเด้
ไม่
จักมันแก้ผู้สาววันใดดำคือปีอันนี้
โอ้ยหาดเปิดเผยความลับแล้วชาวบ้านนี่ ผู้สาวดำหมดดิ
แม่น
โอ้ยเนาะ
ดำบันไดกับผู้สาวเนาะ
โอ
เขาเขาบ่ได้มักว่าเราสิงามเนาะ
้ อืม อ่าเบิ่งเด้อ นี่เจืองนี่น้ำตีหน้านี่นี่โรดปูนี่เสริมชะลด
งามก็ค่อยบ่ได้กินมันงามเนาะ
อืม
แม่น
ก็ให้มันเฮ็ดเวียกงานเฮือนคอยเนาะ
อืม
ยอดได้ก็
งามขี้ไล่ก็ยาดอกขอให้ใจดีก็พอให้รู้จักความให้จักทำมาหากิน รู้จักสร้างรู้จักอ่าเบิ่งซอยกันเนาะเออเรื่องครอบครัว อ่าดำแด่ขี้ไล่ว่ายังบ่อยากเฮ็ดหยังหัวยังมันยังหนักในไปหน้าแหล้วเนาะ <laughs> โอ้เป็นตาเด้อ เออ
ตัวนี้
โอเคเนาะอ่าเดี๋ยวน้องทอนอันน่ะอันนี้อยู่อ้ายซื้อวิ่งมาให้อยู่อยู่รถพุ่นเด้อ เดี๋ยวเมื่อเอาอยู่ในรถพุ่นแล้วพี่น้อง เอาอุ่นแล้วไว้ย่างเราซื้อปิ้งหมูมาอยู่สองสามปิ้ง แบ่งทั้งน้องเจืองน้ำแล้วก็ทั้งนั้นน้ำ พอสิไปเยี่ยมยามทั้งน้องไม้น้องท้ายพี่น้องเนาะมื้อนั่นมื้อนี่อยู่ไม่ได้ไปจ้าเถื่อ อ่าทั้งน้องเพิ่นก็ไปหาเครื่องของมาขายอยู่สมมื้อนี้ก็ยังคือเก่า ว่าสิไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็ว่าสิไปก็บ่ได้ไปอีกค่ำมืดเลย พังเบิ่งอีกมื้ออื่นเนาะ อืมเอา ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ นี่แล้วนี่ก็
ประมาณนี้แล้วเฮือนเฮา
เนาะ ขึ้นหอบ่ คำว่าไรเมียนี่เฮ็ดเฮือนซ้ำนี่เนาะคักได้นี่เนาะ
อืม
เออว่าซั่น
ยานมันติง
เออ อืมภาษาเฮามีแต่ว่านะคำมืดเนาะ
โดย
แยกย้าย มื้ออื่น มาว่ากันใหม่เนาะ
โดย
มีแต่ว่าอันเจ้าเอาตัวนี้แล้วมาตอกก่อนนั่นล่ะเด้อ
โดย
ตอกเรียงเรียงหาตัวดีๆใหญ่ๆก็ได้
โดย
ตอกมันรับรับน้ำหนักแน่นๆเลยคือว่ามื้อเช้านี่คือเห็นลายอยู่อยู่หั่นอยู่เนาะ
โดย
ตอกเดี๋ยวอันสิมาเบิ่งน้ำอีกเข้าพากระจาน้ำกันอีกทีนึงเด้อ
โดย
อ่านี่มันค่ำมืดแล้วพากันหาอาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำซะเนาะ
โดย
อ่าไปซะเนาะจังว่าจังคุยน้ำกัน
โดยสบายดีเด้อ
โอ้ยเออเอาทางเด้อทางช่างเด้อทางนี้เด้อสบายดีอีกรอบนึงเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
อืมไป ว่าน้อย เออเอาไปบายก่อนผู้ว่าน้อยเด้อ <laughs> โอ้ยจักควมทะเลเนาะ <laughs> เป็นแต่สั่งนะพี่น้องเอ้ย เออเอามาเบิ่งมุมนี่ก่อนบัดนี้เนาะหลังจากเข้าพาไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิ โอ้เนาะ เออเอาโอเคแล้วนี่กับพี่น้องเนาะ งามงามนี่กะถือว่าเต็มที่แล้วบัดนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวจังต่อจังว่าจังคุยน้ำกันแล้วก็ อ่ วันพฤหัสเนาะ ให้ทางน้องเพิ่นมายกย้ายพากันมานอนกับคนเครื่องของมาพี่น้อง ปัดกวาดทำความสะอาดอยู่นี่บัดนี้ก็เครื่องของอยู่นี่ก็ ไปไหม้บ่ตองอยู่นี่ก็สีสะอาดสะอ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เอ่อเอาอันนี้แหละคือทางตอนที่แรกบ่เชียงก็ว่าสิเดินทางกลับเมื่อบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ พอดีว่าเวียกงานเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเวียกงานเฮาที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ ถ้าเฮาสิปะถ้าเฮาสิทิ่ม อ่ามันก็บ่คักปานใดได้พี่น้องเนาะ ถ้าว่ายังบ่ทันได้ดำเนินอ่าดำเนินการนี่ก็เมื่อก็ได้เนาะแต่ว่านี่เฮามาถึงขั้นนี้แหละ ถ้าเฮาบ่เบิ่งถ้าเฮาบ่คุมงานถ้าเฮาบ่เบิ่งบ่แยงทางน้องเพิ่นก็สิเฮ็ดจังไดพี่น้องเนาะให้น้องเพิ่นพากันเฮ็ดเลยก็ยากยากอยู่ได้พี่น้องเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับเฮาผู้คุมงาน อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเฮ็ดอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ อันนี้พอผู้เสียงเคยเฮ็ดงานแบบนี้เฮาต้องเบิ่งต้องแยงแล้วก็ต้องคุมงาน อ่าแล้วพอแล้วพี่น้องเนาะจังสิเดินทางก็เลย โอ้ทางบอกทางแม่น้องเปลวแล้วก็ทางครอบครัวเนาะวันที่หนึ่งพุ่นแหละสิเดินทางเมื่อ เพราะว่า วันที่สองกับลูกสาวก็สิได้ อ่า ขึ้นเวทีเนาะนำใจวันชาติอ่าที่สองธันวาพี่น้องเนาะขึ้นเวที อ่าประกวดแต่ละโรงเรียน งานกีฬาสีนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ละโรงเรียนมาแข่งกัน อ่าเอาจบเวียกงานตรงนี้แหละก็จัง ว่าจังคุยนำกันบัดนี้พี่น้องเนาะบ่ป้าบ่ทิมนำกันเลยพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ยังบ่หยุดอยู่อันนี้เนาะ ใช่นะ เอ้ เอา เยี่ยมบัดนี้ไปเฮาแยกย้ายเมื่อบัดนี้เนาะ ไปน้องสอนเดี๋ยวพุ่นละเมื่อเดี๋ยวผู้เชียงมันซื้อปิ้งหมูมาให้เราพี่น้องอันนี้มาเอาอยู่รถพุ่นละให้น้องเพิ่นอันนี้ แน่นอยู่ <laughs> โอ้ทดสอบเลยน้องสอนโอ้เห็นแห้งแท้ <laughs> โอ้ยบ่ได้นอนก่อนนั่นนี่น้องสอนนี่ <laughs> โอ้เออ ไปบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ